สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรบ้างนะครับอย่าลืมติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชปี 2537 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับชุดเหรียญพระพุทธนวราชบพิตรนะครับพิมพ์ใหญ่ปี 2539 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่น 94 ปีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2540 เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญโต๊ะหักหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยรุ่นแรกปี 2529 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกงามเอกพระอาจารย์จวนวัดภูทอกปี 2515 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับรายการต่อไปครับเหรียญพระครูอรุณธรรมประโชติวัดอรุณฉายารามปี 2537 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญต่อโค้ดใบโพหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวปี 2510 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อปั๊มหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี 2535 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่น 3 หลวงพ่อแก้ววัดช่องลมปี 2508 เนื้ออัปปาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญหล่อผ้าขาวเจ้าคุณศรีประหยัดวัดสุทัศน์ปี 2516 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานของเรานะครับพระเครื่อง3มิตินะครับได้นำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีพระเครื่องถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานของเรานะครับรวบรวมข้อมูลนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Facebook และ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเรานะครับวันนี้นะครับผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ